ต้นนี้ เราไม่ชื่อว่าอะไรจ๊ะ
อันนี้เซเรนค่ะ
เซเรนเนาะอะโลคาเซียเซเรนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โหสวยมาก
ค่ะ
ต้นเทพเลยนะคะนี่
ค่ะ ด่างชมพูและ
สวัสดีค่ะ FC ช่องมือใหม่ลุยสวนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ ไม้ด่างบ้านสวนนะคะ นี่เลย ต้นไม้เยอะมากรอบนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาทักทายแม่ค้าก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้วันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ วันพฤหัส
กับอ้อมไม้ด่างบ้านสวนเนาะ
ค่ะ บ้านสุขสำราญตำบลกระสัง
อยู่
อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอำเภอกระสังเนาะเผื่อใคร
ค่ะ ค่ะ
FC อยากจะมาชมสวนก็ได้เนาะ
ค่ะ
วันนี้โอ้โหมีแต่ต้นเทพเทพเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ต้นไม้เนาะ
ค่ะ
มีส่ง รอบนี้ส่งฟรีอะไรไหมเอ่ย
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีเนาะ
ค่ะราคารวมส่งเลยค่ะ วันนี้
ราคารวมส่งนะคะ แล้วก็ส่งฟรีกัน
ค่ะ ไม่มีเก็บปลายทาง <laughs> ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ทำเนาะร้าน สวนยังไม่ได้มีเก็บปลายทางนะคะ
ค่ะ
มีแค่โอนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเห็นต้น นี้ก่อน
อ่ะ
ต้นนี้ก่อนเลย
อันนี้
นี่คือแบบ
เซเรนค่ะ
อะไรเนี่ย น้องชื่อเซเรนใช่ไหม
ค่ะ เซเรน
โอ้คือเขาแบบด่างสวยชมพูอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ด่างสวย ค่ะ
ใบเงาสวยมาก
ค่ะ อันนี้2,200ค่ะ
2,200 บาท
ค่ะ 2,200 บาท
ส่งฟรีนะคะ
ค่ะ รวมส่งแล้ว
มีกี่กระถางคะนี่
มีอยู่กระถางเดียวค่ะ
มีกระถางเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เขาบอกว่าเป็นราชินีแห่งต้นไม้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
งามมาก
นี่ค่ะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ทุกคน
ค่ะ
กระถางเดียวเท่านั้นนะคะ ใครก่อนก็ได้ก่อนเนอนี่น่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เทพมากนะคะ สวยมาก
สวยมาก ค่ะ
เดี๋ยวพลาดนี่ก็นี่เนาะ เดี๋ยวให้ดู
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดู FC ดูรวมๆก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจต้นไหนไว้ก็ จับจองมาได้เลย
ค่ะ ลิงไว้เลย
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อเลยเนาะ
ค่ะ เริ่มที่
ไป
ประกายดาวค่ะ
ประกายดาวก่อนเลยนี่ฟอร์มแบบ
อันนี้ประกายดาวโฟมใหญ่
ฟอร์มใหญ่มากค่ะทุกคน
ค่ะ อันนี้ 1,300 ค่ะ
1,300 บาทเนาะหนู ดูแบบฟอร์มแบบฟอร์มแม่พันธุ์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์เอาไปตั้งเป็นแม่พันธุ์ได้เลย
ไซส์แม่พันธุ์ นี่ดูใบใหม่เขานะคะ
ค่ะ ด่างชมพูแล้ว
สวยมากด่างชมพู
ค่ะ
ดูกอเขานะคะทุกคน
ก็อ่ะดู ค่ะเอาพร้อมยกยอดแล้ว
โอ้โห พร้อมยกยอดแล้วเนาะกระถางนี้
ค่ะ 1,300
1,300 บาทนะคะ ส่งฟร
ค่ะส่งฟีรี
โอ้มีหลายกระถางอยู่เนาะแต่ว่ากระถางละราคาเนาะ
อันนี้ก็ 1,300 เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็ 1,300 บาทเหมือนกันนะคะนี่กระถางที่สอง
ค่ะ อันนี้จะเป็นกระถาง 12 นิ้วนะคะนี่
นี่กระถาง12 นิ้วอ่ะ
ค่ะดู
ดูกอเขานะคะ
ค่ะดูใบใหม่มา ชมพูเลย
นี่ใบใหม่มาสวยมากเขาบอก
ค่ะ
ชมพูหวานมาเลยนะคะ
ชมพู ค่ะ ใหญ่มาก
1,300 บาท
ค่ะ
ส่งฟรีนะคะทุกคน
ส่งฟรี
นี่กระถางที่สองนะคะ
อันนี้กระถางที่3โอ้นี่ดินละ
ฟอร์มสวยมากเลย
อันนี้จะ 1,400
อ๋อฟอร์มนี้ 1,400 บาทนะคะทุกคน
ค่ะ ฟอร์มใหญ่มาก
ฟอร์มใหญ่ดูใบเขาเนาะโหดูสี
ค่ะใบก็ใหญ่ ต้นก็ใหญ่
ดูนะคะ ความสวยของเขา
ค่ะ
สวยมาก 1,400 บาทนะคะ
400 บาท
มีกระถางเดียวเนาะ 1,400
แล้วก็จะมีกระถาง 1,000 บาท
อ๋อนี่กระถาง 1,000 บาทก็สวยนะคะ
ค่ะ
สวยไม่แพ้ใครเลย
ชมพู
ชมพูจ๋ามาเลยนะคะนี่
ค่ะ อันนี้ 1,000 บาทรวมส่ง
1,000 บาทรวมส่งนะคะทุกคน 1,000 บาทมีกี่กระถางจ๊ะ
ค่ะ มีกระถางเดียวจ้ะ
กระถางเดียวนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมี
สนใจกระถางไหนก็โทรมาหาแม่ค้าได้เลย
อันนี้ 450
อันนี้นะคะ นี่ก็ด่างชมพูใช่ไหม
ค่ะชมพูค่ะ
นี่อันนี้นะคะไซส์
อันนี้ 450
น่ารักมาก 450 บาทนะคะ
ค่ะ
นี่มียอดใหม่ขึ้นมาแล้วด้วยมีกระถางเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะยัดมา ค่ะ มีกระถางเดียว
450 บาทเนาะ
ค่ะ
มีอยู่หนึ่งกระถางเนาะ
ต่อไปก็จะเป็นกวัก
นี่ค่ะ นี่เลยโหฟอร์มแบบ
อันนี้กวักมรกตด่างเหลือง
กวักมรกตด่างเหลืองนะคะ
ค่ะ อันนี้
ฟอร์มแม่พันธุ์เลยเนาะ
ฟอร์มแม่พันธุ์ เป็นกอใหญ่แล้ว
ดูความด่างลงก้านเลย
ค่ะ ด่างลงก้านอันนี้ 3,700 ค่ะ
3,700 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ
ค่ะ ส่งฟรี
นี่มีกระถางเดียวเนาะไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ
ค่ะ
เอาไปคือได้คุ้มมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
กระถางนี้
อันนี้ก็จะเป็นกวัก
กวัก
มรกตโบราณด่าง
อ๋อเป็นกวักมรกตโบราณเนาะแต่ว่าเขาด่างใช่ไหมคะมีความด่างของเขานะคะ
ค่ะ ด่างค่ะ อันนี้600รวมส่ง
600 บาทรวมส่งได้ 3กิ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ 3 กิ่ง
นี่นะคะ ไปต่อเลย
อันนี้จะเป็น อันนี้ให้กระดาษดำด่าง
อันนี้ โอ้กระดาษดำด่างนะคะ นี่ใครที่สนใจอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ 750
จะได้มาน้อยเนาะกระดาษดำด่างจะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
750 บาท
กระถางนี้750 บาท
ค่ะ
นี่เลยนะคะไม่กี่กระถางจากกระดาษดำราคาเท่ากันไหม
มี3 กระถางค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ
เท่ากันเนาะ
อันนี้กระถางที่1
นี่กระถางที่หนึ่งนะคะ750 บาท
10ค่ะ
นี่จะเป็นกระถางที่สอง
กระถางที่ 2
ให้ FC ดูนี่เลยใครจะเอากระถางไหนก็โทรมาเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้กระถางที่3
มีกระถางที่สามกระถางที่สามมีอยู่3 ใบเนาะ
3 ใบกับ1โหลด
3ใบ1หลอดนะคะ
ค่ะ
750 บาท
10 บาทค่ะ รวมส่ง
รวมส่งหรือจะเหมาไปเลยทั้ง3 กระถางก็ได้เนาะ
ค่ะ ยกให้ดูทั้ง3กระถาง
นี่เลยนะคะทุกคน
ค่ะ
นี่โทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ มาก่อนได้ก่อนเนอะหมดไวมากนะคะร้านนี้ <laughs> ไปต่อกันเลย
ก่อนได้ก่อนเหลือ 3 ค่ะหมดไว ต่อไปก็ไปดูช้างก่อนก็ได้
ไปดูช้างกันนะคะนี่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช้างเหลือง
ช้างเหลือง
ค่ะ อันนี้จากกระถาง280
280 บาท
ค่ะ280จะมีประมาณกี่กระถาง6กระถาง
อ๋อมี6กระถางเนาะเดี๋ยวให้ยกทีละกระถางเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อันนี้
1 2 3นี้เลยให้ FC เขาดูเนาะอันนี้กระถางที่1เนาะ
ค่ะ กระถางที่1
นี่นะคะ กระถางที่1
กระถางที่ 2
มีกระถางที่2 250 บาททุกกระถางเลยเนาะ
280
โอ้280นะคะ กระถางที่สองนี่กระถางที่สาม
ถางที่สามค่ะด่าง
นี่เนาะดูนะคะ ต่อไปนี่กระถางที่สี่นะคะ
กระถางที่สี่ ค่ะ
โอ้ความสวยเขาแบบฟอร์มแบบสวยเหมือนกันหมดเลย
กระถางที่ห้า
โอ้อันนี้กระถางที่ห้าเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ด่าง
เอากระถางที่ห้านี่
อันนี้กระถางที่หก
นี่กระถางที่หกก็สวยโห
ค่ะสวยมาก
สวยแบบ
แล้วก็จะมีกระถาง380อยู่กระถางหนึ่ง
อ๋ออันนี้380 บาท
ค่ะอันนี้ด่างสวย
โอ้อันนี้จะเป็นด่างเหลืองเหรอคะ
ค่ะด่างเหลือง
ใช่ไหมอ๋อ
อันนี้ 380
อันนี้3 ต้น380 บาทเนาะ
ค่ะเหลือกระถาง
มีกระถางเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ฟอร์มสวยมากนะคะนี่
ค่ะ
นอกนั้นจะเป็น280 บาทเนาะ
80ค่ะ รวมส่ง
รวมส่งแล้วนะคะ
ค่ะ
โทรมาได้เลย
ไปจะเป็นช้างขาว
ไปช้างขาวช้างเหลืองแล้วก็มาช้างขาวเนอะนี่ทุกคน
ค่ะอันนี้ไซส์แม่พันธุ์แล้ว
โอ้ไซส์แม่พันธุ์เนาะ
ค่ะ
นี่ดูความด่างของเขานะคะ
ค่ะ อันนี้700รวมส่ง
700 บาทรวมส่งแล้วนะคะ
ค่ะรวมส่ง
คือราคานี้เนาะ
ค่ะ
ใครมาก่อนก็ได้ก่อนอะ <laughs>
แล้วก็ จะมี กระถางเล็ก
มีกระถางเล็กนะคะนี่เลย
ก็ไม่เล็กเท่าไหร่
ไม่เล็กนะจ๊ะเล็กแต่แบบ
อันนี้ 380
ฟอร์มสวยมากเลย
กระถางละ380
กระถางละ380 บาทเนาะนี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ อันนี้กระถางที่หนึ่ง
จ้ะอันนี้กระถางที่สองนะคะ
ที่สอง
นี่เลย
อันนี้กระถางที่สาม
โอ้นี่กระถางที่สามค่ะทุกคน
ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนี่หลอดขึ้นมาใหม่แล้ว
ค่ะหลอดขึ้นมาใหม่ด่างสวยเลย แล้วก็จะมีกระถางเล็ก250
มีกระถางเล็กนะคะนี่
ค่ะ250
250 บาทหนึ่งกระถางนะคะ
ค่ะ ช้างขาว
มีอยู่กระถางหนึ่ง250
ค่ะ
ต่อไป
ก็จะมีกุ้ง
กุ้งด่าง
อันนี้กุ้งด่าง250
250 บาทนะคะได้กี่
ค่ะหลอดไม้แทงมาแล้ว
ได้สองต้นกับหนึ่งหลอดเนาะ
ค่ะ
250 บาทเท่านั้น
250 บาท
มีกระถางเดียวเนาะ
มีกระถางเดียว
นี่นะคะ
อันนี้
มาก่อนได้ก่อน
เบอร์เบิลมาร์ค
เบอร์เบิลมาร์ค
ค่ะ อันนี้280
280
ค่ะ
โอ้คุ้มมากค่ะดู ความแน่น
กอใหญ่มากมีสองกระถาง
อ๋อมีสองกระถางเนาะ
ค่ะ280มีอยู่สองกระถาง
นี่มีสองกระถางนะคะเบอร์เบิลมาร์กเนาะนี่เลย ใครอยากได้กระถางไหนหรือจะเหมาไปเลยก็ได้เนอะ
ค่ะ
แม่ค้าใจดีนะคะ
อันนี้กระดาษด่างขาว
กระดาษด่างขาวค่ะต่อไปนี่
อันนี้ 380
เลย 380 บาทเนาะ
ค่ะ 380มีอยู่สี่กระถาง
หนึ่งต้น อ๋อมีอยู่สี่กระถางนะคะ กระดาษด่าง
ค่ะ อันนี้กระถางที่หนึ่ง
ขาว อันนี้หนึ่งค่ะหนึ่ง
ค่ะ อันนี้กระถางที่สอง
นี่กระถางที่สองนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยเด้อ FC
ค่ะ กระถางที่สาม
โอ้นี่นะคะฮาบๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะฮาบเลย
สวยมากเลยนี่กระถางที่สามนะคะ
ไอกระถางที่สี่
นี่กระถางที่สี่โหมีแต่สวยๆฟอร์มแบบ
ค่ะโฟมใหญ่แล้ว
ใหญ่มากเลย
<laughs> กระถางแบบ
กระถางละ
8 นิ้ว
250
กระถางละ380
380พูดผิดอีกแล้วขอโทษเลย
<laughs> ค่ะ
นี่นะคะ
ต่อไป
380มีอยู่4กระถางค่ะ FC
ก็จะเป็น
ต่อไปจะเป็นนี่เลย
ฟิโลหูช้าง
ฟิโลหูช้าง
ด่าง
ด่าง
ค่ะ
เหลืองใช่ไหม
อันนี้ด่างขาว
อ๋อด่างขาว
ค่ะ อันนี้ เท่าไหร่
โหแบบฟอร์มใหญ่มากเลย
1,000ค่ะต้นนี้
ต้นนี้ 1,000 บาทถ้วน
ค่ะ1,000รวมส่ง
1,000 บาทถ้วนนะคะนี่รวมส่งไปแล้วนะคะทุกคน
ค่ะรวมส่ง
หรือก็ส่งฟรีนั่นแหละเนาะพูดถึงอะเนาะ
ค่ะ ส่งฟรี
มีกระถางเดียวเนาะ
ค่ะ
ต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นฟิโลลายเมฆ
จ้า ฟิโลลายเมฆนี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้450
450 บาทมี1หลอดขึ้นมาใหม่
ค่ะ สามใบสามใบหนึ่งหลอด
3 ใบ1หลอดนะคะ
ค่ะ
350
จะเป็นกล้วยตานีด่าง
นี่มีกล้วยตานีด่างด้วยทุกคน
ค่ะ มีสองกระถางนะคะกระถางละ500
กระถางละ500 บาทดูความด่างเขา
ค่ะ ความด่าง
นี่นะคะ
ค่ะ
มี2กระถางเนาะอันนี้กระถางที่1เนาะ
ถางที่หนึ่ง
กระถางที่1เนอะนี่
ถางที่สอง
อันนี้กระถางที่2ดูความด่างเขานะคะ
ค่ะความด่าง
นี่กระถางที่2อ่ะสวย
อันนี้ด่างลงก้าน
นี่ตรงก้านเลย
ค่ะ ค่ะ
500 บาทเท่านั้นมี2กระถางนะคะตานี
อันนี้แดงอินโด
แดงอินโดค่ะนี่เลย
ค่ะ อันนี้ 500 เหมือนกัน
ดูความสวย 500 บาทเหมือนกันนะคะนี่มีลูกอันนี้ขายลูกแถมแม่จ้า
ค่ะ ลูก <laughs> ขายลูกแถมแม่
ขายลูกแถมแม่ไม่ใช่ขายแม่แถมลูกเนาะ
แล้วก็ต่อไปจะเป็นโชคเก้าชั้น
เราจะมาดูฝั่งนี้กัน โชค9ชั้นนี่เลย
โชคเก้าชั้นด่างชมพู
โอ้ชมพูจ๋ามาเลยนี่นะคะ
ค่ะอ่ะดูใกล้ๆค่ะทรงสวยทรงใหญ่อันนี้
ความชมพูของเขา ทรงฟอร์มสวยมากเลยเนาะนี่เลย
ค่ะนี่ 1,600รวมส่ง
1,600 บาทเท่านั้นนะคะนี่
ค่ะ
รวมส่งแล้วเนาะ
1,600 ค่ะ
มี1กระถางนะคะเอาไปแบบ ไซส์ตั้งแม่ได้เลยเนาะใช่ไหม
ค่ะ อันนี้
นี่อะไรคะเนี่ย
มังกรทองโชคเก้าชั้นเหมือนกัน
มังกร อ๋อเป็นโชคเก้าชั้นเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชื่อมังกรทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้650รวมส่ง
อันนี้หูใบทำไมใบใหญ่จังเลย
ค่ะใบใหญ่ใบยาวสวย
เนาะ แล้วเขาก็มีอ๋อนี่มีหลอดใหม่ขึ้นมา
มีหลอดไหมแทงมาแล้วจ้ะ
นี่นะคะเป็นไม้หน่อหรือไม้
อันนี้ไม้หน่อค่ะ
หน่อเนาะ
ค่ะ
600 บาท
50 650
650 บาทนะคะ
ค่ะ
รวมส่ง
อันนี้จะเป็นด่างชมพู
อ๋อนี่ด่างชมพูค่ะทุกคน
ค่ะอันนี้2ใบกับ1หลอด
นี่ได้2ใบแล้วก็มี1 หลอด
หลอดค่ะ
ออกมา
อันนี้700
700 บาทรวมส่งนะคะนี่เลย
ค่ะ 700 บาท
สวยๆอย่างนี้เลย สวยเนาะไม่แต่สวยๆเลยนะคะต้นไม้รอบนี้แบบ
ค่ะ อันนี้ ด่างชมพู
ด่างชมพูค่ะทุกคนนี่เลย
อันนี้ น่าจะ550
550 บาทนะคะนี่
ค่ะ
น้องแบบด่างสวยมากนะคะทุกคน
ค่ะ อันนี้ก็2ใบ
2 ใบ
3 ใบ
3ใบแล้วเนาะ
ค่ะ ด่างชมพู
500 บาทถ้วนเนาะ
ค่ะ
กระถางนี้นะคะ
อันนี้จะเป็น ดำชมพู
นี่ต่อไป
ชมพูดำ
เป็นโชคดำเนาะ
<laughs> ค่ะ
โชคดำแต่ว่าเขาออกด่างชมพู
ด่างชมพูด้วยค่ะ
อ๋อนี่
ดำชมพู
ดำชมพูนะคะ
ค่ะ อันนี้ 1,000 รวมส่ง
ดูฟอร์มสวยนะคะ 1,000 บาทรวมส่งแล้วนะคะทุกคน
ค่ะรวมส่ง
มี1กระถางเนาะ
ค่ะ อันนี้ ด่างชมพูเหมือนกัน
นี่ด่างชมพูเหมือนกันนะคะ
อันนี้ 500
กระถางนี้500 บาท
500 บาทรวมส่งค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้จะเป็น
ชอบแบบกระถางไหนก็โทรมาเลย
ใบกลม
อันนี้จะเป็นเงินหนาใบกลม
ไม่ อันนี้โชคเหมือนกัน
เฮ้ย โชค9ชั้นนะคะแต่เป็นใบกลมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ด่าง
เป็นด่างเหลืองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่
อันนี้
ฟอร์มสวยนะ
500ค่ะ
500 บาท
ค่ะ อันนี้ใหญ่เลย กระถางใหญ่
ใหญ่เลยนะคะนี่ 500 บาทคุ้มมากเลยนะคะ
ค่ะ 500 บาท ค่ะคุ้มมาก ต่อไปจะเป็นกวัก
เนี่ยก็ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ FC
ค่ะ อันนี้กวักใบโพด่างเหลือง
นี่ กวักใบโพด่างเหลืองนะคะ
ค่ะอันนี้650
650 บาทต้นไม้ส่วนมากคือ
ค่ะ
แม่ค้าจะเป็นคน
ส่วนมากจะทำเองค่ะ
ทำเองจ้ะ
ก็มีนำเข้ามานิดหน่อย
นี่เป็นแบบ คือจะสวยอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะให้ดู
สวยมาก
ลำต้น
ดูความด่างของเขาลงก้าน 650 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ 650
นี่เลยต่อไป
ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ครีมสามสี
อ๋อเขาเรียกว่าครีมสามสี
ค่ะ ให้ดูสีใกล้
โอ้ ดูเขาทำแบบได้ด่าง
ๆมี2 กระถางนะคะ กระถางละ500 บาท
กระถางละ500 บาท
ค่ะ มี2กระถาง อันนี้
เขาก็เป็นไอ้ต้นกวักเหมือนกัน
กวักใบโพเหมือนกันแต่ด่าง ค
ด่างครีมใช่ไหมคะ
รีมสามสี
ครีมสามสีเนาะนี่เลยใครยังไม่มีนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ
นี่เลยนะคะมีอยู่2กระถางเนาะ
ใช่ค่ะ2กระถาง
นี่เลย โทรมาได้เลย
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ด่างมิ้น
อ๋อนี่ด่างมิ้นเนาะ
ค่ะมิ้น
กวักใบโพด่างมิ้นนะคะทุกคน
ค่ะ อันนี้ก็500เหมือนกัน
500 บาทเหมือนกันนะคะนี่ดูความด่างของน้อง
ค่ะ มิ้น มีอยู่2กระถางนะคะ มิ้น
ด่างมิ้นมีอยู่2กระถาง
ค่ะ อันนี้จะ 600
อู้อันนี้ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี่กระถางนี้600เนาะ
ค่ะนี่600อันนี้ 500
มี 500กับ600 นะคะ
ร้อยค่ะ
ฟอร์มสวยต่างกันเลยนะคะทุกคน
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ Paint Lady
ชื่อ Paint Lady
ค่ะนี่ Paint Lady
เหลืองอร่ามเลย
ค่ะ
ดูความด่างแบบ
อันนี้250
250 บาทเท่านั้นนะคะดูความสวย
ค่ะ
ดูนะคะฟอร์มแบบแน่นมากเลยทุกคน
ค่ะ ค่ะ รอบก่อนขายไปเป็นชื่ออะไรน้อย
รอบก่อนคือที่ลงใช่ไหม
สตรอเบอรี่ เชคไม่ใช่นะคะต้องขออภัยลูกค้าด้วยเป็น
อ๋อ
Paint Lady ค่ะ
Paint Lady เนอะลูกค้า
ค่ะพอดีว่า FC เขาได้บอกมา
จ้ะ
<laughs> ค่ะ
โอเค บางทีก็แม่ค้าก็จำผิดบ้างเนาะ
ใช่จำผิดบ้างอะไรบ้างต้องขออภัย
ยิ่งคนถ่ายยิ่งแต่ จำไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้กวักพระพรหมบ้าน
กวักพระพรหม ด่างบ้านนะคะทุกคนดู
กวักพระพรหมบ้านด่าง
ความด่าง
อันนี้เซ็ตคู่400
อ๋อนี่ขายเป็นเซตนะคะเซตคู่นี้2กระถางรับไป
ค่ะ 400 400
400 บาทถ้วนนะคะมี1เซตเนาะ
ค่ะ ค่ะมี1เซต ต่อไปก็จะเป็นวินสันด่าง
วินสันด่างโอ้น่ารักมาก
ค่ะ วินสันด่างต้นนี้250
ต้นนี้250 บาทมีกี่ต้นเนาะมีกี่กระถางกระถางเดียวนะคะ
มีกระถางเดียวค่ะ ค่ะตอนนี้หมดแล้วเหลือแต่แม่พันธุ์ <laughs> ค่ะขายหมด
นี่ อ๋อมีแต่แม่พันธุ์นะคะลูกก็คือได้กระถางเดียว
ค่ะอันนี้จะเป็นกวักป่าด่าง
กวักป่าด่างจ้านี่ดูเลย
กวักพระพรหมป่าด่างค่ะ
ความสวยของเขาเนาะ
ค่ะ250ค่ะ
250 บาทเท่านั้น
มีอยู่3 กระถาง
แล้วมีอยู่ 3กระถางเนาะ
กระถาง จานนี้กระถางที่ 1
นี่ 1
นี่กระถางที่ 2
อ๋ออันนี้ก็
อันนี้ก็ด่างสวย
มาเข้าด่างต่างกันเนาะ
ค่ะอันนี้ก็ด่างมันด่างน้อย
อ๋ออันนี้ด่างน้อยแต่อันนี้คือเขาด่างเยอะเลยนะ
ค่ะ คือค่ะด่างเยอะเลย
นี่ค่ะ
กระถางที่ 3
นี่กระถางที่3
ค่ะอันนี้หลอดใหม่ก็ด่างมาแล้ว
อ๋อนี่เลยนะคะ
กระถางละ250
กระถางละ250 บาทเท่านั้นเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
นี่เลยมี3กระถาง
กล้วยพัดด่างแคระ
กล้วยพัดด่างแคระนะคะ
ค่ะอันนี้200
200 บาทเท่านั้นนะคะดู
ค่ะ 200 บาท
มีกระถางเดียว
ค่ะมีกระถางเดียว แล้วต่อไปก็จะเป็นใบเลื่อยด่าง
ใบเลื่อยด่างค่ะทุกคนดูใบใหม่เข้ามา
ค่ะเหลือ กระถาง ค่ะ
เดี๋ยวให้ลูก FC ดูใบใหม่
ใบใหม่มาด่างชมพูเลย
แบบออกชมพูเลยเนาะสวยมากเลยนะคะ
ค่ะสวยมากอันนี้400
400 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีกระถางเล็กถ้าใครอยากได้กระถางเล็กค่ะอันนี้ 150
โอ้ มีกระถางเล็กด้วย นี่กระถางเล็ก อันเล็กเอาไป150 บาทเท่านั้น
ค่ะ 150 บาท
แล้วก็ด่างออกมาอย่างนี้นี่อันนี้เอานี้ดีกว่า400
ค่ะ
บาทนี่เลย
<laughs>
จริงๆเนาะ
แล้วก็จะมีโอกิเป็นเซต
โอ้โอกินะคะ นี่จัดเซตนะคะ
นี้เซต3กระถาง
3กระถางนี้
400 บาท
400 บาทเท่านั้นนะคะโอกิเนาะ
ค่ะ โอกิ
มี1เซตใช่ไหมคะโอกิ
มี1 เซตค่ะ
โอเค
แล้วก็จะเป็น อีพิมาเบิล
นี่อะไรเอ่ย อิพิมาเบิลเนาะ
ค่ะอันนี้ก็จัดเซตเหมือนกัน
จัดเซตเหมือนกันนะคะนี่เลย
ค่ะ
เซตนี้ได้2กระถาง
2กระถาง300
300 บาทเนาะอีพิมีกี่เซตจ้าอีพิ
ค่ะ อีพิมี3เซตค่ะ
อ๋อมีอยู่3เซตเนาะอีพินะคะ
ค่ะนี่เซตที่ 1 ค่ะ
อันนี้เซตที่1เนอะทุกคน
อันนี้เซตที่ 2
นี่เซตที่ 2นะคะ
ค่ะเซตที่3จะอยู่ฝั่งนู้น
โอ้เดี๋ยวค่อยไปดูเซตที่3
เดี๋ยวเอามาดู
โอเค
เซตที่
อ๋อ นี่จะเป็นเซตที่3
ค่ะในเซตที่ 3
โอ้ อันนี้พร้อมแบบ
ค่ะอันนี้เลื้อยขึ้นมาแล้ว
นี่แล้วเนาะ เลื้อยเลยนี่นะคะ
ค่ะ
จะเอาเซตไหนก็โทรมา
ได้ค่ะ
บอกแม่ค้าได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตดำ
นี่กวักมรกตดำเนาะ
อันนี้3กระถาง250
3กระถางนะคะ250 บาทเท่านั้นมี1เซต
ค่ะ มี1เซต
ใครที่หากวักมรกตดำอยู่เนอะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโชคเขียว
โชคเขียวนะคะ นี่ก็เซตเลยเหมือนกัน
อันนี้ 250 บาท
3กระถางนี้รับไป250 บาทเท่านั้น
250 บาท ค่ะ
มี1เซตนะคะ
มี 1เซต แล้วก็จะมี
หายากนะคะ จะเป็นเซตแบบนี้
อันนี้จะเป็นช้างเหลืองเป็นเซตเหมือนกัน
อ๋อช้างเหลืองนะคะ
ค่ะเซต 3 กระถาง
เราจะมาเป็นเซตเลยนี่
เซต3กระถาง250
3กระถางนี้250 บาท
ค่ะมีอยู่3เซต
มีอยู่3เซตนะคะช้างเหลืองนี่ 1ในเซตที่2นะคะ
ในเซตที่ 1ในเซตที่ 2นี่จะเป็นเซตที่ 3 ค่ะด่างสวยเลย
นี่เซตที่ 3เนาะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะคะนี่เลย
ค่ะ อันนี้
จะเอาเซตไหนก็บอกแม่ค้าได้เลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวักใบโพขาวอันโบอันนี้จะขาวน้อยตามใบ
อ๋อ กวัก ใบโพเนาะขาวอาโบ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเซตไหมคะหรือว่าเป็นเดี่ยว
ไม่อันนี้เป็นกระถางละ 500เลยค่ะ
เป็น กระถางเลยเนาะ
ค่ะ
นี่
มีอยู่6กระถาง
กระถางละ500บาท
ค่ะอันนี้กระถางที่ 1 ค่ะ
อันนี้กระถางที่1นะคะนี่
อันนี้กระถางที่ 2 ค่ะ
กระถางที่2ด่างมาเลย
อันนี้กระถางที่ 3
กระถางที่ 3นะคะโหความสวยเขาแบบ
ค่ะ
แต่ละฟอร์ม
ค่ะอันนี้กระถางที่4
กระถางที่4นะคะทุกคน
ค่ะ น้องด่างนะ
ด่างหมดเลยนะคะ
กระถางที่ 5 ค่ะ
นี่กระถางที่5 โอ้โหสวยมาก
อันนี้กระถางที่6มันจะปลายๆนิดหน่อย
อันนี้กระถาง ค่ะ
ค่ะ
กระถางละ500 บาทนะคะนี่
ค่ะ 500ต่อไปก็จะเป็น
มี 6 กระถาง
อันนี้ Lady Pink ค่ะ
Lady Pink
ค่ะเดี๋ยว
จะเซ็ตไหมคะ Lady Pink อ๋อ
อันนี้จัดเซตค่ะ
จะเซ็ตเหมือนกัน
เซต3กระถาง380
3กระถางรับไปที่
380
380 บาทนะคะ
ค่ะมีอยู่2เซต
มี2เซตนะคะ Lady Pink เนาะ
ค่ะ มีเซตที่1
จ้านี่เซตที่1
ค่ะอันนี้เซตที่ 2
นี่เซตที่2นะคะ จะรับเซตไหนก็โทรมาได้เลย
ค่ะ โทรมาได้เลย
บอกไหมคะว่าเอาเซต1เซต2อย่างนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จัดเซตเหมือนกัน
เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ขาว
จัดเซตเหมือนกัน2กระถางนี้
ค่ะ450
450 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ450 บาท
นี่มีอยู่เซตเดียวเนาะ
มีอยู่เซตเดียว
เสน่ห์จันทร์
ต่อไปก็จะเป็นเงินไหลมาด่างเหลือง
เงินไหลมาด่างเหลืองนะคะทุกคนดู
ค่ะอันนี้ก็เซตคู่ 350
อ๋อเซตคู่เหมือนกันนะคะ2กระถางนี้เอาไป
350
350 บาท
ค่ะ
ไม่กี่จ้ะ
มีอยู่ 2เซต
มี2เซตเนาะ
ค่ะเซตที่2
นี่เซตที่2นะคะอันนี้มีเสาให้ขึ้นแล้วด้วยเนาะ
ค่ะขึ้นเสาแล้ว
นี่นะคะจะเอาเซตไหนก็โทรมาได้เลย
ค่ะ ต่อไปก็จะ
มาจับมาจองได้เลย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออดิบเหลืองอันดามัน
ออดิบเหลืองอันดามันนี่เลยอันนี้จัดเซตด้วยไหม
ค่ะ เซตเหมือนกัน อันนี้450ค่ะ
สองกระถางนะคะ450 บาทเนาะ
450 บาท ค่ะ สวยต้นสูงแล้ว
สวยๆเท่านั้นเลยนะคะ
เซตที่สอง
นี่อันนี้ก็เซตที่สอง
เซตที่สอง250
250 บาทเหมือนกัน
ค่ะ
สวยนะคะหนูน้องแบบ
ค่ะ อันนี้เซตที่สาม250เหมือนกัน
นี่อ๋อนี่เซตที่3นะคะ อันนี้เขาจะออกด่างแบบ
ค่ะ
ตอนแรกแต่เขาด่างแบบสวยเลยเนาะ
ค่ะ มีเซต450กับเซต250
อ๋อมีเซต250กับ450เนาะ
ค่ะ
โอเค
อันนี้ช้างเหลืองจะมีคู่หนึ่ง
ช้างเหลืองนี่ก็เป็นเซตเหมือนกันเนาะ
ค่ะ 250
250 บาทนะคะ ได้2กระถางเลย
ใช่ค่ะ เป็นไม้หน่อ
เป็นไม้หน่อนะคะทุกคน
ค่ะ
สวยมาก
แล้วก็จะเป็นกวักพระพรหมบ้าน กวักมาจากแม่ด่างแต่มันหลุดเขียว
พระ พรหมบ้าน จ้ะ
อันนี้จัดเซต
แม่ด่างนะ
สองกระถาง300
2กระถางเอาไป300 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ มีอยู่สองเซต
มีอยู่2เซตเนาะทุกคน
อันนี้เซตที่หนึ่ง
จ้ะ 1นะคะ
อันนี้เซตที่สอง
อันนี้เซต2นะคะ
ค่ะ ต้นใหญ่เลย
สวยๆเนี่ย
ค่ะ แล้วก็
คือฟอร์มเขาสวยมากเลยนะคะ
ค่ะสวยมาก อันนี้เป็นเซตไอออดิบ
ออดิบ
ด่างขาวกับเหลืองอันดามัน
ด่างขาว อ๋ออันนี้จะเป็นด่างขาวใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นเหลืองอันดามันนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้250
250 บาทนี่ใครที่แบบได้อย่างละ1กระถางเนาะ
ค่ะ ค่ะ อย่างละหนึ่ง
นี่นะคะ350 บาทเท่านั้น
ค่ะ เดี๋ยว โอ้เหลืออันนี้
นี่อันไหนอีก
อันนี้
นี่ค่ะ
ฟิโลเดนดรอนกอริออซัม
ฟิโล
เดนดรอนกอริออซัมค่ะ
เดนดอนกอริออซัม
อันนี้ 250
ชื่อยาวมาก 250 บาทนะคะโอ้ได้กี่ต้นคะนี่
ค่ะ อันนี้มัน
แน่นเลยเนาะ
กอเดียวเลยค่ะ
กอเดียวนะคะทุกคน
กำลังแบบ จะเลื้อยขึ้นแล้ว
จ้ะมีกระถางเดียวเนาะ
แล้วก็จะเป็นสามกษัตริย์
สามกษัตริย์
เป็นไม้มงคล
เขาชื่อสามกษัตริย์
ค่ะ
ดูเขาก็มีความด่างของเขาเนาะ
อันนี้อยู่ในตระกูลโพเงินโพทอง ใบเงินใบทองเป็นไม้มงคล
อ๋อจ้ะ นี่ไม้มงคลนะคะนี่
ค่ะ อันนี้ 250
250 บาทแค่นั้นเอง
ค่ะ250ค่ะ
มีกระถางเดียวนะคะ
ใช่ มีกระถางเดียว
นี่นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้
หมดแล้ววันนี้เนาะเดี๋ยวจะให้ FC ดูอีกเนี่ย
ค่ะ
อันนี้นะคะ คือแบบ
สวย
ไซส์แม่ คุ้มมากเลยนะคะเอาไปเนี่ย 3,700 บาทเท่านั้นเนาะ
ค่ะ 3,700
นี่อันนี้คือแบบ ชอบต้นนี้มากเลย
ค่ะมีอยู่กระถางเดียว
ไม่รู้ว่ามีใครเคยมีบ้างแล้วเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
ต้นนี้เนาะ
FC ท่านไหนยังไม่มีก็ทักมาก่อนได้เลย <laughs> ค่ะ
นี่เลยทักมาสอบถามได้เลยนะคะ มีอยู่กระถางเดียวเท่านั้นเนาะอันนี้น้องชื่อว่าอะไรนะ
ค่ะ เซเรน
เซเรนนะคะ
ค่ะ
กี่บาทนะ
2,200รวมส่ง
2,200 บาทรวมส่งนะคะเนี่ย
ค่ะ
กระถางนี้ มีอันกระถางเดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยเนอะมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
สวยมากเลยนะคะเนี่ยเหมือนเสน่ห์จันทร์คือแบบ
ค่ะ
อย่าพลาดนะคะฟอร์มเขาแบบใหญ่มาก
<laughs> ค่ะ ฟอร์มสวยใหญ่มาก
คือฟอร์มเขาสวยนะคะ
ค่ะ
เป็นต้นไม้ที่
มีเสน่ห์
ทำเองเนาะเพาะพันธุ์เองนะคะแม่ค้าเขาจะ
ค่ะ ค่ะ
เพาะเอง ทำเองแบบว่าอบอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ ทุกคน สวยมากชอบแบบไหนคือ โทรมาหรือจะมาที่สวนแต่ว่า
ค่ะ ต้องโทรมาก่อน
ต้องโทรมาก่อนเพราะว่าจะไม่ค่อยได้อยู่
<laughs> ค่ะไม่ค่อยจะออกตลาด
นะคะพ่อค้าจะขยันมากเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่
ค่ะ
ไม้สวน
ไม้ด่างบ้านสวน
ไม้ด่างบ้านสวน
ค่ะ
<laughs> ก็ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นแบบบอนสี
ค่ะบอนสี
บอนสีก็มี
ก็มีค่ะ
เยอะมากเผื่อใครสนใจเดี๋ยวขอดูบอนสีนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
บอนสี
เผื่อมีคนแบบว่าชอบ อยากได้เลี้ยงบอนสีก็ยังมีอยู่มีเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้เอาออกมานิดหน่อย
อ๋อนี่อันนี้จะเป็น
อันนี้ถ้าใครสนใจก็กระถางละ200รวมส่ง
กระถางละ200นะคะ รวมส่งเนาะ
ค่ะค่ะอันนี้ชัยชน
ชายชนนะคะ
ค่ะ
สีแบบแจ่มมากค่ะทุกคน
แจ่มมาก
สวยมาก
200 รวมส่ง
ราคาก็น่ารักนะคะ
ค่ะ อันนี้อีกกระถางหนึ่ง อันนี้ต้นใหญ่
นี่
นี่ก็ 200เหมือนกัน
โหอันนี้ต้นใหญ่ 200 บาทเหมือนกัน
ค่ะ รวมส่ง
สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้จะเป็นพรหมพิมาน
พรหมพิมาน
อันนี้ก็200รวมส่งเหมือนกัน
จ้ะ
ค่ะ ก็เอาออกมาวันนี้ แค่นี้วันนี้ <laughs> ค่ะ
นี่ก็ประมาณนี้เนาะเผื่อมีใครสนใจต้นอะไรก็โทรมาสอบถามแม่ค้าได้เลยนะคะ
ค่ะ
คือเยอะมาก น่าจะมีทุกสายพันธุ์
ค่ะ
เนาะ
ทั้งไม้ด่างและบอนสี
ทั้งไม้ด่างแล้วก็บอนสีนะคะ
ค่ะ
น่าจะมีทุกสายพันธุ์เลย นี่มาดูต้นสวยๆเขานะคะ
อันจะเป็นพวกนางไหม พระนคร
อันนี้จะเป็นไซแม่พันธุ์เนาะ
ค่ะนั้นเพชรพันล้าน พวกบอนโบราณบอนเก่า
จ้ะ วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
เดินชมสวนบรรยากาศก็ฝนจะมาแล้วนะคะ
ครึ้ม
คือฝนจะลงมาอีกแล้ว ช่วงนี้ก็ฝนตก ต้นไม้ก็จะชุ่มชื้นมาก
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้แม่ค้าฝากร้านกับ
ก็
FC อีกรอบ
ฝาก ขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่
จ้ะ
ติดตามช่องมือใหม่ลุยสวนและช่วยอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ
ที่ไม้
ที่อ้
อ้อมไม้ด่าง
อมไม้ด่างบ้านสวน
บ้านสวนเนาะ
<laughs> ค่ะ
FC คนไหนที่แบบเพิ่งมาดูก็นี่นะคะ
ค่ะ ก็ช่วยอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ <laughs> กดติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยเนาะ จะบอกว่าต้นไม้ที่สวนคือเยอะมากนะคะอยากได้แบบไหนก็โทรมาถามแม่ค้าได้เลย
ค่ะมี ได้ค่ะ
แม่ค้าหาให้ได้
โทรก่อนได้ก่อน <laughs> ค่ะ
ใช่เนาะ วันนี้ก็ลากันไป แค่นี้ก่อนเนาะ
ก่อน ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ